เป็นน้องผู้หญิง แต่มีปัญหากลิ่นตัวแรงเขาบอกว่าขนาดเวลาเดินผ่านไปไหนเนี่ยคนเอามือปิดจมูกเลยนะครับทำให้น้องรู้สึกอึดอัดกลัวซึมเศร้าไม่อยากเข้าสังคมไม่อยากไปไหนเพราะไปที่ไหนเนี่ยเจอคนเยอะๆเขาก็มองเราแบบเหยียดๆอ่ะหาว่ารักษาอนามัยส่วนตัวไม่ค่อยจะดีนะครับ
ผู้หญิงนี่ก็ลำบากนะครับถ้าเป็นผู้ชายก็ไปอย่างกลิ่นตัวเฉพาะของผู้หญิงนะเออถ้าเป็นผู้ชายอาจจะเป็นกลิ่นสมแมนเป็นชายชาตรีใช่ไหมเออแต่ผู้หญิงนี่เขาแบบว่าเดี๋ยวเต่าเรียกแม่อย่างเงี้ยก็อายน้องเขาก็ขัดข้องใจ
ครับ ครับ อืมอืม อืมอืมแล้วแล้วเธอบอกต่อด้วยใช่ไหมครับเอ่อเอ่อคุณโหน่งว่าว่าว่าตรงส่วนจุดซ่อนเร้นของเธอเนี่ย
ที่อวัยวะเฉพาะที่ของผู้หญิงนะก็มีกลิ่นด้วยดังนั้นจากศีรษะก็มีกลิ่น
ใช่ ครับ
ที่เท้าเวลาถอดรองเท้าคัชชูนักศึกษาออกมาก็มีกลิ่นอีกอายมากไม่อยากจะไปไหนเลยไม่ทราบจะทำตัวยังไงก็เป็นปัญหา ครับข้องใจของน้องเขาเนี่ยมีอยากจะเรียนถามคุณหมอนะครับว่ามีสถานที่ที่ไหนรักษากลิ่นตัวหรือจะมีไอ้พวกอุปกรณ์อะไรไอ้ผลิตภัณฑ์อะไรรักษากลิ่นตัวกลิ่นผมกลิ่นเฉพาะที่กลิ่นเท้าเรียกว่าตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้าน้องเขาเหม็นหมดเลยฮะ
น่ากลัวเหมือนกันนะครับแล้วก็เห็นใจเธอมากแต่ผมว่าบางทีที่ที่ที่เราพอจะลดลงไปได้ที่หนึ่งก็คืออาหาร
ครับ
คงต้องไม่ทานอาหารที่มันมีรสจัด
อุ้ยกระเทียม
มีกลิ่นเออ
ใช่ไหม
กระเทียมขึ้นช่าย
ฮะ
นะหรือว่าพริกบางอย่างหรือว่าไอ้ดองๆเนี่ยส้มตำปูเค็ม
อุ้ยผู้หญิงชอบมากปลาร้าก็เป็นเหรอฮะ
ปลาร้านี่คงไม่ได้แล้ว เพราะว่าทุกอย่างมันหมักเนี่ยของอะไรหมักๆดองๆในกลิ่นออกหมดนะคุณวสันต์นะครับคงต้องคงต้องเลิกคงต้องทานอาหารแบบคนจีนเขาเรียกว่าอะไรนะเชงเชง
ครับ อ๋อครับ จริงๆคืออะไรครับ
กิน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 น้ำน้ำใสๆอะไรต่างๆแล้วก็แล้วก็ข้าวแล้วก็อาจจะเป็นพวกไข่ดาวไข่เจียวอะไรนิดหน่อยที่มันไม่มีน้ำมันไม่มีกลิ่นไม่มีเนยไม่มีอะไรนะครับ
อ๋อครับ
นะครับแต่ผมนั่งมองนะคุณวสันต์นึกเหมือนผมไหมครับว่าบางครั้งบางคราเนี่ยจุดซ่อนเร้นผู้หญิงเนี่ยนะครับ
ครับ
มีแบคทีเรียเฉพาะที่มันอยู่เขาเรียกว่าแลคโตแบซิไล
อ๋อครับ อ่ะเหมือนไอ้ตัวที่อยู่ในพวกนมเปรี้ยวพวก
อ๋อโยเกิร์ตหนึ่งวสันต์เก่งเลยเห็นไหมครับนั้นถ้าเกิดเราหมั่นดื่มพวกนี้เนี่ยอาหารเราก็อยากจะย่อยดีขึ้นกลิ่นตัวน่าจะลดลงนะนะครับแล้วก็ที่เท้านะผมว่าลองเปลี่ยนใส่รองเท้าสักหน่อยดีไหมครับ
อ๋อครับ เขาบอกก็ใส่รองเท้านี่บอกในสำคัญนักศึกษามันจะอับไปหรือเปล่าครับ
อืมไม่รู้ว่านักศึกษานี่เขายอมให้ใส่รองเท้าประเภทเปิดปลายเท้าอะไรบ้างไหมก็ไม่รู้นะ
แต่ปัญหาของน้องนี่แบบทีเอออ่านแล้วคงจะมาจากเหงื่อมากกว่าเพราะฮะ
มาจากเหงื่อครับเพราะว่ากลิ่นทั้งหลายออกมาจากต่อมเหงื่อ
ว่าต่อมน้องเขาผิดปกติแล้วครับ
น่าจะเป็นความผิดปกติของการสร้างนะครับต่อมต่างๆพวกนี้ทำให้ผลิตกลิ่นออกมาเยอะนะครับส่วนใหญ่จะเกิดในผู้ชาย
โอ้ใช่ครับ
ผู้ชายเนี่ยจะกลิ่นแรงเพราะฮอร์โมนเพศชายทีนี้น้องก็ไม่ได้บอกว่าน้องนี่เป็นรูปร่างแบบไหนมีสิวเยอะมีอะไรต่างๆที่แสดงว่าฮอร์โมนเพศชายเยอะหรือเปล่า
ครับ
นะครับแต่เราคงต้องหาทางออกให้น้องเขาตะกี้ผมบอกเรื่องอาหารเรื่องอะไรทั้งหลายคุณวสันต์มีแนวคิดอะไรไหมครับจะทำยังไงจะเข้าสังคมจะปรับตัวยังไงดี
อืมอย่างพวกอยู่ในตรงการแสดงนี่บางทีก็หมักหมมถ่ายกันตั้งแต่เช้าถึงเย็นถึงมืดถึงค่ำค่ำวันค่ำคืนนั้นก็เหม็นกันเหมือนกันที่อยู่ในห้องแอร์เล็กๆไงใครถอดรองเท้ามาก็ไอ้ปลาหมึกมาแล้ว
อืมอืม อืม
เออ ก็ให้ดังยกตัวอย่างเขาจะมีพวกแป้งโรยเท้า
อืม
เออแล้วมันก็แช่เท้าลงไปในไอสารระงับกลิ่นพวกน้ำยาฆ่าเชื้อต่างๆนานาแล้วก็อ่า มีคู่ผลิตภัณฑ์พวกวัยรุ่นราคาไม่แพงก็เยอะที่ระงับกลิ่นตัวพวกแบบระงับเหงื่อก็มี
พวกพวกโลออพวกอะไรทั้งหลายที่จะใส่ตรงรักแร้ใช่ไหม
นะฮะครับ แล้วก็สมัยนี้ยังมีผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยซึ่งราคาไม่แพงและใช้ได้ดีด้วยกับการระงับเหงื่อและรักษากลิ่นตัวนี้เห็นพวกดาราผู้หญิงก็ใช้กันเยอะก็ได้ผล
แต่เมื่อกี้ ผมอ่านอ่านน้องเขาน้องเขาเขาเอ่อกลัวอย่างก็คือว่าบริเวณจุดซ่อนเร้นเธอโอ้โหเธอบอกใช้น้ำยาอนามัยทุกอย่างอาบน้ำวันละไม่รู้กี่รอบเนี่ยก็ยังเป็นอยู่นะ
จะแก้ผ่าตัดจะหายไหมครับคุณหมอ
คงคงไม่หายครับก็เลยไปตัดไอ้ต่อมทั้งหลายเพราะมันไม่ได้เฉพาะที่มันทั้งตัวนะ
อ๋อครับ
มันทั้งตัวแต่ว่าก็คงต้องแนะนำอย่างที่คุณวสันต์ว่านะผมว่าคุณต้องปรับการแต่งกายหรืออะไรต่างๆดูแต่พวกนี้มันก็ล้างเนื้อชอบล้างยานะบางคนอาจจะชอบกลิ่นนี้ก็ได้เป็นกลิ่นเสน่ห์ก็ได้
แล้วแต่บางทีไปเจอถูกฝาถูกตัวก็อาจจะเออกลิ่นนี้ใช่เหมือนเหมือนพวกตัวสกังเวลาปล่อยกลิ่นเรียกหาคู่เนี่ย
เออ อ่ะ ผมผมผมเนี่ยนะครับผมผมผมมีคนไข้นานาชาติเยอะ
ครับ
ใหม่ๆมีคนไข้พวกผิวดำๆนิดนึงกลิ่นเธอก็แรงอยู่ไปอยู่มาผมก็ชินเหมือนกัน
นะครับแต่เขาเป็นกลิ่นเฉพาะนะคนผิวสีเนี่ยเคยได้กลิ่นเหมือนกันไปไปมาก็หอมดีนะครับ
อ่าอ่า ใช่ไหมครับเพราะว่า ดมไปดมมาก็เฉยๆ เพราะฉะนั้นก็เนี่ยเราก็อยากจะจะจะแนะนำน้องเขาเพราะว่าคงเป็นปัญหาที่เขาทำให้
ครับ
เกิดปัญหาแต่ต้องบอกน้องครับคงไม่มีสถานที่ที่น้องหาว่าที่ไหนที่จะกำจัดกลิ่นเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่าต้องดูแลตัวเองไม่ให้หมักหมมเพราะประเทศเราเป็นประเทศที่เขาเรียกว่าร้อนแล้วก็ชื้นนะครับ
ครับอุ้ยมีอันนึง พวกเสื้อผ้าก็มีส่วนครับอย่างพวกไอ้พวกใยสังเคราะห์โพลีเอสเตอร์อะไรเงี้ยมันจะไม่ระบายเหงื่อ
อืม ต้องใส่ที่เป็นผ้าฝ้าย
พวกผ้าฝ้ายพวกชั้นในพวกผ้าฝ้ายพวกนี้ก็ช่วยได้
เออเออครับแนะนำจริงๆครับเพราะเดี๋ยวนี้ผู้หญิงรุ่นใหม่เนี่ยใช้ชุดชั้นในที่ไม่ค่อยเป็นผ้าฝ้ายนะซึ่งไม่ค่อยเหมาะกับเมืองร้อนแบบเรา
ครับ จะเป็นพวกยืดยืดสังเคราะห์เยอะนะครับ
นะครับเพราะว่ามันทำให้อับเหงื่อนะครับก็คงจะเอ่อบอกได้สักแค่นี้นะครับ
Mambo number five. Five. Five.